เหนื่อย
บอกกัน
จนสั้นเห็นเนาะ
ทุกคนเหนื่อยไหมทุกคน
เขายังว่าจะเข้าพ้นกินข้าวก่อน
มาลุง
สบายดีพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
โอ้ลูกสาวเป็น
อันอันอันเก้งแต่แต่หาเอาน้ำยานางลงมาพุ่นแล้ว
อันนี้อัน แม่ครัวน่ะ บ่ แม่ครัวกับป้าบ่
มาไกลรับสิลอย
เรื่องผู้เอาเนาะ
มันคือนอน
จักแล้วมันนอนเบิ่งโทรศัพท์มันจะหลับ
น่ะเห็นบ่ อีโน่มันคออันมันสะอันสมัครเฟซใหม่ส่งมาคอเป็นเพื่อนนี่ค่ะ
เขาบอกแล้วอีแม่น่ะให้ตั้งเฟซใหม่ขึ้นมาเขาตั้งเป็น ใช่
จ้างกันมาได้ได้ตัวเก่ากันยังยัง
ร้อย รักสีอีกน้อยหนึ่งของเอ้ย
คนติดตามหาหกพันเนาะสุ
จะไปดีปลาลุงแล้ว
บ่ว่า <laughs> ตายเด้ เฟซมีปัญหา
แต่สิยากหยังก็แค่ตั้งขึ้นมา ไว้ซื่อ
บ่น้ำตา
จอง
สบายดี
บอกว่า
<laughs> ลืมเลย ลืมว่าขามาพี่น้องจ๋าหิบมาสวย
ของแกงมี ของกูมีทั้งเฮือนผมบ่ได้แกกล่อง
จบแบบนี้
อืม
มึงสั่งมาใหม่
ซื้อแต่ปีแล้วนี่ สบายดีเด้อพี่น้อง
ซื้อแต่ไปแล้วท่านได้แก้กล่อง
หิมะหิมะ
คนเอ้ย
เสร็จแล้วในใจกล่อง
บ่วงมาพ่อบ่ลอย
บ้า
น่ะอีน่ะอีน่ะ
จะคนเราจับนับยก
ชิบ มาดำหิ จำอะไร
เอิญ เอิญให้ป้ามึงเอาบ่วงลงมานะ
เบา แม่มึง มันง่ายๆมันไม่หรอก ของป้า
ดำกับ
กินข้าวร่วมญาติอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวันลมๆพี่น้อง
มันจะมืออย่างนี้วะเอินมา
มันเป็นน้ำอีเอิญนี่แหละลงเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี่นะ
คนยังตก
เก็บไปแล้วแม่บาดเข้ากระตกลุ้มแล้ววะ
เอาบอกกินบ่มาไหม
มานะแม่ฮัม
ต้องลงต้องลง
มากินโลด
เป็นลมนะ
มาข้าวกินโลดเด้อบ่ต้องอายเด้อ
กัน
เลยมานั่งน้ำ
คันคันเป็นลมนะใครอยู่คันเป็นคนนะให้หัวซ้ำ
เอิน
มาพี่มานั่งค่ะพี่
อืม ผู้ไปนั่งข้างอีเอิญผู้
คันเป็นลมนะได้อยู่คันเป็นคนนี่ไหลเมื่อซ้ำ
ซ่องได้เลยฮะ
ซ่อง ซ่องอิหยังว่านี่นะ ซ่องน้องแคทอันนี้ซ่องเจ้ซ้ายแดก
อ่าเขาไม่
ร้านเคยถามเลยซ่องได้
นั่งหลายหันหลังใส่ก่อนอ่ะ
กินแล้วนะมึงว่าสิไปยากช่อง
เออมันสิไปย่านซ่อง
แล้วกันเป็นลมนะได้ยังว่าคันเป็นคนนี่พิษกันโลด
เฮ้ย
มาแล้วพี่น้องเออ
มาหากูน่ะขั้นอายละหิว
เขาร่วมยาก
อ่า
แต่ว่า ผู้นี้นะ
นักกินบ่แซ่บปานใด
พี่น้องบ่ทันจัก
อืมพี่น้องวันจากร้านเคย
สบายดีพี่น้อง
บ่คนมามัดเข่าซอย
<laughs>
น้องชายลาว
ลูกสลาเจตวน
เอาหวยกูก็ที่รอยหวยเขา
กูวะ เอาวะจะเดียว
เอามึงบอกกินข้าวเจ้า
กินน้ำกันแล้วก็รักเอา
อามาจ้ะ
แกงหน่อไม้
เออเอาใจ
ฝีมือเจ๊ดำ
นี่นะ
มึงกินข้าวเจ้าก็แล้วกับพี่ข้าวเหนียว
นี่ของแซ่บ
มักกินไม้มักลิ้นฟ้า
มันจะคมยัง เนี่ยมันเนาะ ก็ใครแล้ว คันนั้น ตัวบ่เกี่ยวกับมาซอยหมู
หน้าตัวยังสองถุงผู้เด้อบ่
ช่องบ่ช่องก็
พม่าพ้นเมฆตกก็ไอ้หม่องวัน
มันก็อย่าเอามันมานำ
แต่อยู่เพื่อนโคตรแดดเลย
อันนั้นอันนั้นเอารถเข้ามาเลยเลย
จ้ะเออเขาหมัดบ่
อืม
อืม
แล้วว่าจะเกี่ยวนะเนาะ
เงียบแล้วแล้วค่ะวันนั้นน่ะ
เอามื้อเช้านี้ได้คนเพิ่มเด้
เวลาอัน เห็นมาคุยกินหน้าแบบเอารถไถลงไปน้ำ โอ้ยอย่ามาอย่างผ่านแล้วนี้
ชื่อเอาเด้อ
บอกว่าคนแรกจะกิน
บ่ต้องอาย
อันอยู่ในตลาดเลยมาหาพันเขาสิซื้อมาเขาบ่กินเขาเลยบ่ซื้อ
รถ
<laughs> ข้อยบ่กินเจ้าบ่ต้องกิน
อีหยัง
แม่งเช่นกันบอกให้ข้อยซื้ออยู่
คนแล้วจะกินบ้าบ่หมู่ผู้หิวแหละจนสั่นน่ะ
เนื้อ เรือ
กินข้าวแต่เช้าโอ้โหอีหาค่ำ
หอยเฮากินข้าวกับอันตำมักถั่ว
ชัวน่ะ ปอกชัวนะคะฮะ
ตำมักถั่วอันน้ำมือเมื่อคืนนี่เด้
ดำดำ ปอกชัวนะคะฮะไอ้ยังไก่ ปอกชัวนะคะฮะ ปอกเชื้อนะคะฮะ
ญาติผู้สาว
เมื่อกี้คอยว่ารถก็เหยียบเมื่อวานมันปูนออกขาเดียวเอง แล้วปีครบ
บักชัวนะคะฮัก
อืมเปิดห้องเปิดมา
นอนรับได้เลยน่ะ หุ่นเตียง
บ้านได้นี่
มาโทษครับดุสปาเลยมา
อืม
เจ้า
นอน
เซโน
เซโนเฮ้ยบ้านพี่น้องเจ้า
ชาวเซโนเนี่ย อืม
เซโนมันก็อยู่คุ้มได้นะฮัม
เดี๋ยวเก็บตลาด
ตะกะอยู่ไหมนะ
ตลาดแรง
ตลาดเช้า
โอ้ตลาดเช้าอยู่ลุ่มพูน ตลาดแรงน่ะอยู่พี่ทางมาบ้านเฮา
ตลาดพวกยำซาหรือว่าตลาดแรง
เออตลาดต้นน้ำสา
ยังเมืองแล้วเนาะเซโน
อะ บ่มาผักกินข้าวนอกมอน่ะแต้นแต้น
ไป
ตรงแมว
เราตัดอีกแล้วสมมติก็อยู่ว่าเราหมัด
เฮ็ดหน้าบ่
นะ
แล้วล่ะ หรือว่าใส่แบบวาดไงเอารถบ่ เดี๋ยวตัด คือกันแล้วเนาะ
เด้อข้าวเหนียวน่ะ กินบ่แล้วเอามาให้มันเด้อหาเอิ้น
เปิดในยางก่อน
คนนี้นะ
บ่ได้เกี่ยวกับมาซอย
ว่า
แต่เดี๋ยวเอาลงมืออื่นมันแล้วอ่ะมันวิทย์คนมันที่เศร้าไปพายุที่เขาอีก
เมื่อแรงมันกระตกเลย
ใช่
ถ้ามันครึ้มมาแล้วอย่าไปคิดว่ามันสิบ่ตกนะ
เป็นน้ำบักไก่นะหอกเอาผลว่า
น่ะเด้ น่ะๆๆดำมาอีกแล้วซุน่ะ
โอ้ย
อีหยังคือว่านั่นน่ะ
โอ้ย
คุณ
ฝนตกแต่หงิดๆมันล่ะ
นั่ง
อืมเมื่อวานนี่บ่ายสามเลยมันจังได้มากคน
หมดดำมาแหละ
จนที่สี่โมง
โอ้ยตกหมดนะบัญชียะเนาะ
อืม
พอดีกูลงมาเกี่ยวเดี๋ยวประมาณสองสามปอกโอ้พี่เดี๋ยวว่าไก่มาตัวดำ
บอกเขาว่าพื้นเมื่อวานมันค่ำกว่านี้มันจังได้มา
แต่เก่านะ
แต่มันตกรู้ประดำยังวะ
ซื้อบอกประดำเพิ่น เพิ่นก็เกี่ยวเซยห้วยมันเฮ็ดหึมมา จ้าคือ
หมักน้ำนะ
แล้วเบิดแล้วเด้อนั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาตัดอีกเด้อ
อืมแล้วแล้ว
หมักน้ำได้เสร็จมากูวัน
ทำมาเขาตัดอีก
โอ้ยมันจะพ่อคนหนึ่งโต๊ะป้าลงเกี่ยวเก่าจักสิลงเห็นยัง เปียกอากลากของเฮาแล้วมันมา
มันแห้งเลยมันคือเรือดำไปผม
อืม
ถ้าห้างละไปมัน
ทางหน้าหัวข้ามน้อยปางน่ะแห้ง
อืม
น้ำจนว่าเต็มแถวทางกูเมื่อบ้านอีซีเมื่อวาน
ให้นะเริ่มมักครับ ป้าเกี่ยว
อ้าว
ขอยลืม พกเอาเนาะ อย่าพอด
อาจารย์มันนั่งได้เดียว
มาแล้ว
ก็อืมเนี่ยไม่เอาคำนั่ง
ฟ้ามันคล่อง
นอนกินสักกระป๋อง
กิโลดีเนาะบอกว่าไปหยุดยานะ
บ่ได้จะคนกับคนงานน้องสลา
ขณะบ่วง
บ่แคท
ฮะ
คนงานน้องสลามื้อนี้นะ
เอ็กเด้
อ้าว คันเมื่อวานได้สิบสองคนมาโทรมาบอก
เจ๊หน้าแดง
โอ้
นั่นคืออะไร
น้องก๊อต
อืมอีขำ เคยแถวบ้าน
เจ๊คำเคยอะไรบ้าน
คืออะไร
กูด
กูว่าอีขำ
เอื้อเตื้อย เอื้อเตื้อยแน่มัน
ดูเป็นลำปาง
โอ้มันผม
ของบอลทำไม
แต่พอมาส่อง
ทำไมก่อนเลยมัน
งัวมาส่องมันสวนยามแบกเขาเอาหมดน้ำได้
บอกนะ ทำไมก่อน
เออหนังใหม่ก็หวย
เจ้ากินมาไหมเนาะ คือคนในเมืองกินมาไหม ได้อยู่แล้วกินง่าย วันนี้กินคน
อันเด้ข้าวนะเอาโลดถ้วยนั่นนะมันย่างอยู่ตักเอาใหม่แล้ว
เข้าไปคน เออ
มันย่างอยู่หล่ะในหม้อล่ะ ข้าวนะ
เต็มอ่ะ
อืมมาทางนี้ก็กินเป็นเนาะแกงหน่อไม้กับข้าว
อยู่ชานเมืองบ่
ถ้าจำประแดกแล้วจะ
หรือว่าหน้าอยู่นอกเมืองเนาะ
เนาะ
อืม เลี้ยวเขาจะไปหาพี่น้องครับ
มายังบ่คือมาไกลแต่บ่บักหน่อย ฮะ
หาผู้สาว
อ้ายมันคือไปเอา
ได้จังว่าได้จังว่าไปฮู้จักเตลิดเปิดเปิงมาฮอดบ้านนาโมงที่มาเล่าให้ฟัง
ลมผัดมา
อ้ายมันคือไปเอา
ฮะ
อ้ายมันคือไปเอา
อ้ายจ้ะ
มีพี่น้องมากมันบ่
มักมาน่ะ
อืมอ้ายค่ะกัน ไปลูกเลย อะ
คือทันที่อิ่มเนี่ยนะตัวอันนี้มันคือบ่ตักกับมันอีกเกิน
โอ้เมื่อกี้เขาไม่ได้หรอก
ได้ไหน
ลายรถนายังสองถุง
ลากไปเลย ของอาญาโนวะ <laughs> กูกินงอของกูอีกอยู่สู่คนตั้งว่าสี่หาพันคน ในเพจนะ
อืม
ว่าสิหาพันกับของเบาฮีบหันเด้
ห้อง
เห็นกับหัวหน้าเราวะ
ห้องเจ้าน่ะรอดแล้วพอเป็นยังไง
อืม
พายุสาธุ พอว่าหยัง
เอามือนี่บ่รอดมืออื่นได้อจ้ะ
กูบ่ได้ค่อยโพสต์เด้เฟซกูน่ะบ่ได้ค่อยโพสต์หยัง
ห้องมันน่ะเรียบร้อย ติ้งกิ้งมาได้เลย มันถึงสีแดง
เออของอาฮีบกับขึ้นสีแดงแล้วว่าแล้วว่ากูกับบ่เล่นจบแล้ว <laughs> ของอาฮีบกับขึ้นสีแดงคือกัน
แกงไม่ใส่
อู้ มืดมามืดมาแล้ว
โอ้ย
เพชรต่างได้ได้ได้เด้สีมาแหกเอาเพชรแล้วบาน
มันเป็นน้ำตัวนี้ออกมาแล้วมันจังอะนะ
เอาแนวมัน
คนเวลาก็แห้งคักบาดเขาไปหาแห้งเบิด
ผัก
ใช่ดอกของห้ามบ่หลาย
ของข่อยคนติดตามมันเป็นล้าน
เพื่อน เพื่อนสี่หาพันเพจ
ฮะ
ล้าน
โอ้ <laughs> คนติดตามเป็นล้าน
รอด
<laughs>
ละ